เกมเปิดแล้ววันแรกเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าวันแรกเราทำอะไรกันบ้างขอใส่เต็มสักวันหนึ่งนะสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังมองหาร้านรับเติมเกมราคาถูกปลอดภัยไม่ refund เปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเติมถูกเติมไวผมขอแนะนำร้านจอนชาวไร่เลยนะครับในวันนี้เกมเนี่ยก็ได้เปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้ววันแรกเนี่ยตัวคุณผู้ชมดันกันไปได้ถึงไหนแล้วบ้างซึ่งตัวผมเนี่ยในวันแรกนะครับดันมาได้ประมาณนี้ถามว่าตันหรือยังจริงๆมันยังไม่ตันนะแต่ช่วงวันแรกอ่ะในเซิร์ฟเวอร์ไทยอ่ะมันไม่ค่อยตรงกับที่ผมเนี่ยได้พูดไว้ก่อนหน้านี้สักเท่าไหร่อย่างที่ผมบอกไว้ว่ามันอาจจะไม่ตรงกันซึ่งในของที่ไม่ตรงกันอย่างพวกใบกาชาในวันแรกๆอ่ะไหนล่ะร้อยใบนะครับคุณผู้ชมต้องถามหาแน่นอนซึ่งเกมบอกว่าร้อยหมุนผมควรจะจำคำว่าร้อยหมุนไว้ให้ดีนะสำหรับในส่วนของร้อยสุ่มเขาเนี่ยมันก็น่าจะเป็นไอ้เจ้าตัวนี้นี่แหละว่าแต่มันบอกว่าพันสุ่มนะอันนี้ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันเพราะผมเล่นมาตั้งนมนานละไอ้ที่บอกว่าแจกวันแรกเลยหนึ่งร้อยเนี่ยผมยังไม่เห็นเลยว่าไอ้หนึ่งร้อยเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะครับตรงไหนถ้าคุณผู้ชมรู้ช่วยบอกผมด้วยแต่ที่รู้ๆเนี่ยจนผมสืบหามันน่าจะเป็นในเจ้าตัวเนี้ยทั้งหมดนะครับในวันแรกเนี่ยร้อยหมุนก็คือหนึ่งนะครับใช้เป็นเจ้าหินตัวนี้เนี่ยในการหมุนนะครับเจ้าตู้ตัวนี้ซึ่งวันแรกนะครับในกิจกรรมนี้สามารถหมุนได้ทั้งหมดสิบครั้งหนึ่งครั้งเนี่ยได้สิบทีนะครับก็หมายความว่าเนี่ยแหละร้อยหมุนอ๋อกาชาปลอมนะครับหมุนกาชาปลอมของแท้เลยแล้วในวันแรกอะคุณผู้ชมดันกันไปได้ถึงไหนแล้วบ้างวิธีการอัพค่าพลังเนี่ยมันอัพกันยังไงนะครับในเซิร์ฟเวอร์ผมเนี่ยตอนนี้ผมเล่นอยู่เซิร์ฟเวอร์เจ็ดนะก็จะเป็นประมาณนี้ชื่อประมาณนี้นะครับสามารถแอปมาเล่นด้วยกันได้ในเซิร์ฟเวอร์เจ็ดนะครับที่ผมเล่นเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับก็สายเติมเยอะไหมก็น่าจะเยอะอยู่นะครับน่าจะเยอะอยู่ซึ่งแตกต่างจากเซิร์ฟเวอร์เพื่อนๆยังไงบ้างแรงกันไหมสำหรับค่าพลังจริงๆเกมนี้นะครับผมมองว่ามันแทบจะไม่ได้แบบมีผลอะไรมากมายนะถ้าสายเติมเยอะในเซิร์ฟเวอร์คือสำหรับคนที่จะย้ายหนีหรือว่าไม่อยากอยู่กับสายเติมอะไรแบบนี้เนี่ยแบบจะย้ายหนีผมว่าไม่ต้องย้ายหนีหรอกนะครับเล่นๆไปเถอะผมมองว่ากิจกรรมเกมนี้ก็นอกจากตีบอสเนี่ยก็น่าจะเป็นในเรื่องของการ พี วี พี นี่แหละที่มันจะเป็นปัญหาแต่อย่างว่าแหละเขาเติมนะครับเราไม่ได้เติมอ่ะอย่าไปซีเรียสเลยซึ่งเล่นยิ่งมีคนเยอะๆเซิร์ฟเวอร์ไหนที่มีสายเติมเนี่ยมันจะไม่เหงานะอันนี้พูดตรงๆเนาะซึ่งดูดิในวันแรกนะครับค่าพลังในเซิร์ฟเวอร์ผมอ่ะก็ไปกันค่อนข้างไกลมากอะคุณผู้ชม ไกลไม่ไกลก็ดูเอาแล้วกันนะครับ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลย ผมอยู่ที่อันดับ สามร้อยแปดสิบสอง นะครับ ซึ่งไม่ได้เติมเลย ถ้าเติมมันจะขยับได้หน่อยนะพลังอะ่ะ แต่ถ้าไม่เติมอะ่ะ พอเราใช้เพชรอะไรหมดปุ๊บในวันแรกเนี่ย มันจะไม่มีอะไรให้เราทำนะครับ ผมเองก็ใช้หมดเลย ตู้กาชาก็ไม่ได้รีง่าย เพราะร้อยหมุนไม่มี สุดท้ายแล้วเราก็เล่นดันด่านเพื่อให้ได้รับใบกาชาธรรมดา ปลดล็อกตู้กาชาธรรมดานะครับ แล้วก็ไปสุ่มตู้ rate กันต่ออะไรประมาณนั้นนั่นเอง คือกว่าเราจะได้สุ่มตู้ rate อะมันรีนานนะครับสำหรับเกมนี้ไม่เหมือนเซิร์ฟเวอร์นอก คือยิ่งบอกเราตอนแรกว่าจะมีหนึ่งร้อยใบที่แจกอะมันไม่เห็นมีจริงๆ ถ้ามันมีนะ ผมเนี่ยรีไปแล้วนะครับแป๊บเดียวเองก็คือแบบมากดตู้ธรรมดาไอ้ตู้ใหม่ก็เปิดแล้ว แล้วก็กดสิบทีแล้วก็รีใหม่ถ้ามันไม่ได้ แต่อันเนี้ยเราต้องเล่นไปให้ไกลกว่าจะได้ใบกาชาครบเพชรครบเนี่ย ก็คือแบบไกลมาก ทีนี้มันก็รีไม่ได้นะครับ โอ้ my god กาชาปลอมมันอยู่ไหนวะ เฮ้ย ผมหาไม่เจอจริงๆอะเนี่ย ถ้าคุณผู้ชมเจอแล้วคุณผู้ชมช่วยตอบหน่อยนะ คือแบบมันอยู่ตรงไหน ในกิจกรรมพวกนี้ก็ไม่ได้มีนะครับ เนี่ยก็เป็นกิจกรรมทั่วไปเลย นี่นะครับ มันมีอะไรอ่ะ ผมก็ดันด่านไปไกลแล้วนะ ก็ไม่เห็นมีเลยอ่ะ มั่วมากนะครับ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรสำหรับทีมในวันแรกเนี่ย หลายๆคนก็อยากจะรู้ว่าเล่นเป็นทีมประมาณไหน ถ้าสำหรับสายเติมเลย เดี๋ยวลองดูกันนะครับ ว่าสายเติมเขาเล่นเป็นทีมประมาณไหนเนาะ อย่างสายเติมคนแรกนะครับ เขาก็จะเล่นเป็นทีมประมาณนี้เลยนะ มีตัวของน้องไฟนะครับ หรือเจ้าตัวปีศาจเปลวเพลิง แล้วก็จะมี โอ้โห นี่มันตัว อี เอ็กซ์ เลยนะครับ ระดับตำนานแท้ๆ คุณผู้ชม แท้งระดับตำนานแท้ๆนะครับ อืม นี่ก็ อี เอ็กซ์ นะครับ เล่นทำไม่ได้นะ แบบนี้คือเสียหายหนักนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ แล้วก็อันนี้นะครับ เขาก็เล่นเป็นตัวไฟ จะเจอแต่ตัวไฟนะครับ แล้วก็เฟรลี เฟรลีปั้นง่ายมากเลยนะ คือถ้าเติม สามสิบ บาทหรือ ยี่สิบเก้า บาทได้เนี่ย มันปั้นง่ายสำหรับเฟรลีนะครับ เติมน้อยไม่เติมน้อยเนี่ย คือปั้นได้หมดเลย แต่แค่เติม ยี่สิบเก้า บาทให้ได้ตัวตั้งต้นมันก็พอ มันก็สามารถที่จะทำต่อไปได้เนาะ อันนี้นะครับก็เล่นเป็นประมาณนี้ เนี่ย damage รองเฟรลีอย่างเงี้ยนะครับ เป็นอะไรที่แบบโหดมาก ทีมประมาณนี้สวยแล้ว สมดุลนะครับ อันดับสี่นะครับ ก็เป็นประมาณนี้ อันนี้ก็น่าจะเติมไปเยอะเนาะ คือมันมีเติมแล้วได้ด้วย ปลดล็อก วี ไอ พี อะไรนี่แหละ เนี่ยนะครับ อันดับห้าล่ะ อันดับห้าก็ทีมซ้ำๆจำเจกัน แต่ผมน่าจะไม่ซ้ำนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะเล่นทีมแบบแปลกแหวกแนวไปหน่อยนึง ซึ่งทีมที่ผมเล่นผมจะเล่นเป็นสายฟรีแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้ ถามว่ามัน เอ่อ ดีหรือยัง อันนี้คือแบบว่ายังไม่ครบทีมจริงๆนะครับ ก็ต้องเล่นแบบตามมีตามเกิดอะใบกาชาก็สุ่มยาก ตู้และออกยากเหลือเกินนะครับ ก็ต้องเล่นตาม step มันไป ในตัวที่ผมจะใช้นะครับ ก็จะใช้ตัวน้องปีศาจเปลวเพลิง แล้วก็ ตัว support จริงๆตัวนี้ไม่น่าใช้นะครับ ในเซิร์ฟเวอร์นอกอะ support ไม่เคยมีสักทีมนะครับ ต่อให้ support จะเก่งขนาดไหนเนี่ย ก็ไม่จำเป็นต้องฮิวเลือดอะในช่วงหลังๆ มันมีตัวที่ฮิวเลือดดีกว่านะครับ อย่างเช่นพวก skill สัตว์อะไรแบบเนี้ย หรือ skill ที่มันมาในลูกแก้วที่จะเปิดในวันพรุ่งนี้อีก ดังนั้นไอตัวการฮิวเนี่ยไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ ซึ่งมันออกมาผมก็ต้องเอามาใส่ก่อน แล้วจะมีน้องตัวนี้นะครับ ตัวฟรีเนาะตั้งต้นทุกคนได้ แล้วก็จะมีตัวแท้งนะครับ แล้วก็จะมีตัวของซิกเอ่อนี่นะครับ แล้วก็จะมีตัวซับเลือดนะครับ เบื้องต้นสายฟรีสามารถเล่นได้ก็จะเป็นประมาณนี้เลย ซึ่งผมจะปรับเปลี่ยนยังไงอีกนะครับ ก็ต้องรอดูกาชาปรับเปลี่ยนยากมากตอนนี้ เพราะว่ามัน ค่อนข้างออกยาก แล้วก็ใบกาชาไม่ค่อยแจก อันนี้พูดตรงๆนะครับ ใบกาชาไม่แจก ร้อยหมุนมันคือตรงไหนวะ <laughs> เอ้ยปล่อยมันไป ปล่อยมันไปนะครับ แล้วก็ในเรื่องการดันด่านนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้แหละ คือผมก็ยังดันได้อยู่ แต่ก็พักๆไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ในเรื่องการอัพพลังเนี่ย หลายๆคนเห็นว่าเขาอัพพลังกันไปไกลแล้ว เขาอัพยังไงถึงจะไปไกลขนาดนั้น ในวันแรกๆ ถ้าเป็นสายฟรีเลยจะมาติดกันอยู่ที่ประมาณเนี้ย สามหมื่นห้า สี่หมื่นนะครับ ในช่วงต่อไปก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปถึงเท่าไหร่ แต่วันแรกๆผมคิดว่าน่าจะติดกันอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น สี่หมื่น นี่แหละ สำหรับสายฟรีไม่ได้เติมสักบาทนะ วิธีการอัพค่าพลัง ถ้าคุณผู้ชมอยากได้ค่าพลังเยอะๆเนี่ย ในเรื่องการอัพเวลนะครับ ได้หมดเลย ก็หาทรัพยากรมาทำการอัพเอานะครับ มันก็ได้ทีละนิดทีละนิด แต่หลักๆเลยที่จะได้เยอะๆสำหรับคนที่เติมเนี่ย ที่เขา เติมแล้วทำดาวตัวละครได้ไกลอ่ะ แล้วเห็นค่าพลังเขาเยอะๆ เขาได้จากการทำดาวด้วย แล้วก็ได้จากการอัพภาพรวมทำดาวนะครับ เมื่อเขาอัพเนี่ยจนขึ้นดาวใหม่ๆเรื่อยๆ สมมติว่าอัพตัวนี้ขึ้นดาวใหม่ๆเรื่อยๆเนี่ย มันจะมีการปลดแกลเลอรี่ฮีโร่นะครับ ตรงนี้จะให้ค่าพลังที่ค่อนข้างเยอะเลย ถ้าสายเติมเนี่ยเขาสุ่มกันได้แบบเยอะมากๆ ทีเนี้ยเขาจะรวมดาวนะครับ แล้วสามารถที่จะมาปลดแกลเลอรี่ตรงนี้ได้ ค่าพลังมันก็จะพุ่งขึ้นไปอีกนะครับ วันแรกมีทำแค่นี้จริงๆ วิธีการ boost ค่าพลังเนี่ยตรงนี้ได้เยอะเลย วันแรกนะฮะ ในระบบอื่นจะเปิดในวันพรุ่งนี้อย่างระบบลูกแก้วสุ่ม skill เนี่ย มันจะเปิดพรุ่งนี้ยังไม่ได้เกี่ยวกัน สิ่งที่ต้องทำและอัพค่าพลังมันอัพได้จากทุกส่วนละ นอกจากเลเวลเนี่ยก็จะมีจากส่วนเนี้ย ถ้าสายเติมจะทำค่าพลังได้ไกลยิ่งกว่าอะไรประมาณนั้นเนาะ แล้วก็เติมในแพ็คต่างๆ ก็มีอุปกรณ์ในการได้รับนะครับ มันก็จะมีแบบแพ็คเด้งขึ้นมาแบบนี้ แพ็คเฟนลงเฟนลีนะครับ ยี่สิบเก้า บาท ไอตัวเนี้ยปั้นง่าย เพราะว่ามันใช้ตัวเนี้ยในการอัพดาวขึ้นได้นะครับ ของเซิร์ฟเวอร์เราก็เป็นแบบนั้นเนาะ แล้วก็จะมีแพ็คทรัพยากรต่างๆเนี่ยเขาสามารถที่จะมาอัพได้ อย่างของเราอ่ะ หาต่อไม่ได้อะอัพต่อไม่ได้ ก็เท่านั้นต้องเติมนะครับ ก็คือแบบมีแพ็คต่างๆเนาะ เนี่ยนะครับรายเดือนแพ็ค วี ไอ พี แพ็คถาวรแพ็คสิทธิพิเศษนะครับมีหมดเลยดังนั้นเนี่ยก็อยากอัพค่าพลังเติมได้แต่ถ้าใครที่ไม่ได้เติมเนี่ยค่าพลังอยู่ที่ สามหมื่น สี่หมื่น เนี่ยไม่ถือว่าน้อยเกินไปอยู่ในเกณฑ์ปกติเพราะว่าเราอาจจะไปดูที่ top server ว่าทำไมค่าพลังเขาถึงสูงกันขนาดนั้นก็ top server เนาะคือค่าพลังเขาน่าจะขยับง่ายอยู่แล้วเขามีทรัพยากรทำแบบเน้นๆได้อะไรประมาณนั้นก็เนี่ยนะครับมันก็จะเป็นประมาณนี้แหละสำหรับวันแรกนะครับไม่มีอะไรมากก็คือดันด่านทั่วไปแล้วก็เอาในส่วนของใบกาชาเนี่ยไปทำการสุ่มนะครับเพิ่มดาวเรื่อยๆแล้ววันที่สองเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีนึงว่าเราจะต้องทำอะไรบ้างก็สำหรับวันแรกนะครับเราก็พาคุณผู้ชมมาชมแค่นี้เดี๋ยวมีข้อมูลอะไรดีๆเดี๋ยวเราเอามาทำให้คุณผู้ชมแนะนำให้คุณผู้ชมใหม่ละกันสำหรับวันนี้ต้องขอตัวเดี๋ยวมันจะมีในส่วนของโค้ดเนี่ยเดี๋ยวผมจะใส่ไว้ให้อีกนะครับบางคนอาจจะไม่รู้อาจจะตามหาอยู่สามารถเอาไปใส่ได้ก็สำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ